ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวนาของพี่น้องเฮาครับพี่น้องนะครับ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับพี่น้องนะครับ นาแปลงนี้นะครับ นะครับข้าวเริ่มออกรวงแล้วพี่น้องนะครับ ลักษณะการหว่านกะหว่านพอดีพี่น้องนะครับ หว่านบ่ได้หนาจนเกินจนเกินไปนะพี่น้องนะครับพี่น้องเพราะว่า จากการสังเกตแล้วนี่พอเหลียวไปแล้วนี่มันเห็นขี้ดินพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่า เหลียวไปแล้วนี่บ่เห็นขี้ดินพี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับ นั่นนะครับ ลักษณะการ หว่านข้าวนี่ นะครับหว่านบางอยู่พี่น้องนะครับหว่านบางอยู่บ่ได้หว่านหนานะครับ ถ้าเกิดหว่านหนาเนี่ยมันสิเหลียวบ่เห็นขี้ดินเลยพี่น้องนะครับ ข้าวกำลังออกรวงครับพี่น้องนะครับเนี่ยข้าวกำลังออกรวงนะครับ แปลงข้างๆนี่ นะครับ ข้าวน่าจะอายุสองเดือนครับพี่น้องนะครับหว่าน หว่านพอดีอยู่พี่น้องนะครับค่อนข้างไปทางบางพี่น้อง นะครับนาทางด้านซ้ายมือ นะครับ ข้าวข้าวน่าจะอายุ เก้าสิบ วันหรือสามเดือนพี่น้อง แต่ว่าทางขวามือนี่สองเดือนพี่น้องนะครับ ข้าวเพิ่นก็งามอยู่หญ้าบ่ค่อยมีพี่น้องนี่นะครับคุ้มหญ้าดีพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าแปลงใดนี่นะครับ คุ้มหญ้าดีหญ้าบ่ค่อยมีเลยพี่น้องนะครับเนี่ยมาเบิ่งครับ นะครับ บางคนมักหว่านข้าวหนาครับพี่น้องนะครับ บางคนมักหว่านข้าวหนา เพิ่นว่าสิได้ข้าวหลายนะครับ นะครับหว่าน ข้าวหนานี่นะครับ กับข้าวบางนะครับ อันใดมันได้ข้าวหลายกว่ากันนะครับ นะครับ พี่น้องที่เคยเฮ็ดนาก็สิรู้นะครับหว่านข้าวบางนี่นะครับ การเจริญเติบโตนะครับ นะครับ การแตกกอของข้าวมันสิดีกว่าข้าวหนาพี่น้องนะครับ การบำรุงรักษาการใส่ปุ๋ย ก็สิบ่ได้เปลืองหลายคือจั่งหว่านข้าวหนาเด้อพี่น้องนะครับ เพราะหว่านข้าวหนานี่นะครับ ปุ๋ยเฮาก็ต้องถึงพี่น้องนะครับ การบำรุงรักษาเฮาก็ต้องฮอดนะครับ หว่านข้าวหนาแล้วนี่นะครับ ถ้าบำรุงรักษาบ่ค่อยดีนี่นะครับ ผลผลิตออกมามันก็สิบ่ดีเด้อพี่น้องนะครับเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องหลายๆคนที่เคยเฮ็ดนาเนี่ยก็สิรู้นะครับนะครับ การหว่านข้าวพอดีนะครับบำรุงรักษาดีนะพี่น้องนะครับ นะครับ ผลผลิตมันสิออกมาดีพี่น้อง ถ้าพี่น้องหว่านข้าวนานี่นะครับหว่านปุ๋ยไปแป๊บๆเนี่ยพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็เหลืองแล้วพี่น้องนะครับเนี่ยมันมันเปลืองปุ๋ย คือจังเฮาให้อาหารนะครับให้อาหารข้าวไปนะพี่น้องนะครับ ในนาแปลงนึงนะนะครับเฮาเฮาให้อาหารไปเช่นให้ให้ปุ๋ยไปนะครับ ถ้าเกิดข้าวมันบางบ่พี่น้องเฮาหว่านพอดีเนี่ยนะครับ ปุ๋ยมันก็สิพอดี พอเฮาหว่านหนาปั๊บนี่การใส่ปุ๋ยบ่พอนี่ข้าวมันก็บ่เจริญเติบโตได้พี่น้องนะครับเนี่ยมาเบิ่งข้าวพี่น้องเฮานะครับ ช่วงที่ข้าวออกรวงเนี่ยเป็นช่วงที่ข้าวต้องการน้ำเนี่ยพี่น้องนะครับห้ามขาดน้ำเด็ดขาดเลยพี่น้องเห็นปะครับพี่น้องนี่ทางซ้ายมือของพี่น้องนี่คือข้าวกำลังออกรวงพี่น้องเนี่ยช่วงเนี่ยครับพี่น้องนะครับ จนไปถึงพุ่นละพี่น้องข้าวมวยก็คือข้าวมันก้มนะพี่น้องออกรวงจนเม็ดสมบูรณ์เต็มที่แล้วพุ่นละพี่น้องจังค่อยนะครับน้ำจังค่อยมีการลดได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องปล่อยมันแห้งเลยพี่น้องนะครับรอจนว่าข้าวมันแก่เต็มที่พุ่นละเฮาเฮาค่อยเฮาค่อยรดน้ำล้าน้ำมาได้พี่น้องเพราะว่าฤดูแล้งนี่มันแห้งไวอยู่แล้วพี่น้องนะครับสูบไปสักอาทิตย์นึงนะเดี๋ยวก็แห้งแล้วคันเฮาบ่ได้มาสูบต่อพี่น้องนะครับเนี่ยมาเบิ่งข้าวพี่น้องเฮาครับเนี่ย นาแปลงนี้ออกรวงเต็มพื้นที่เลยครับพี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้อง นะครับออกรวงเต็มพื้นที่การหว่านข้าวกันนะครับผมว่าหว่านในลักษณะออกไปหว่านบางพุ่นละพี่น้องนะครับนาแปลงนี้นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลผลิตนะพี่น้องเนาะตอนเพิ่นเกี่ยวพี่น้องนะครับ คนเฮ็ดนานี่เพิ่นเฮ็ดได้เบิดแล้วพี่น้องหว่านหนาหว่านบางหรือที่หว่านพอดีพี่น้องนะครับบ่หนาบ่บางนะครับ ใช้สูตรยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เนี่ยนะครับผมว่าพอดีพี่น้องนะครับ ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ ใบพี่น้องเนี่ยเบิ้งดุนเนี่ยใบเนี่ยใบมันต้องตั้งตรงเลยพี่น้องใบข้าวเนี่ย นะครับเนี่ยใบมันต้องตั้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 งตรงนะครับ ผู้ใดใบแบบนะครับใบ โค้งงอนะพี่น้องนะครับ ใบโค้งงอใบเขียวปื้อนะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยูเรีย นะครับยูเรียนะพี่น้องนะครับ เมื่อลำต้นพืช มันอ่อนแอนะพี่น้องเขาเอิ้นมันอัวนะพี่น้องเนาะมันงามโพดนะพี่น้องนะครับ ศัตรูและแมลงนะพี่น้องหนอนกอนะครับพี่น้อง กับเพี้ยพี่น้องมันมักได้พี่น้องนะครับลำต้น ต้นข้าวที่นะครับ มันอ่อนนะพี่น้องแมลงกับศัตรูพืชก็เข้าเจาะทำลายได้ง่ายนะพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย การใส่ปุ๋ยการดูแลนะพี่น้อง นะครับ งามหลายนะครับกับศัตรูพืช แมลงนะครับมักพี่น้อง มักกินนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเบิ่งนะแปลงนี้โอ้สวยงามพี่น้องสวยงามสวยงามครับพี่น้อง